สวัสดีครับผมคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการเช็คดวงรายสัปดาห์ดวงคุณทั้ง7วันนะครับดวงชะตาของคุณทั้ง7วันวันนี้ก็อัปเดตช้าไปอีกวันหนึ่งนะครับเนื่องด้วยเมื่อวานนี้โอ้ลูกศิษย์มาอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวนะครับผมเมื่อวานนี้20กว่าชีวิตนะครับวันนี้ก็มาแต่เช้าแล้วนะครับดูดวงครับผมนะขอขอบคุณนะครับผมนะอดีตของน้องอิฟนะครับผมนะวันนี้ตากล้องแสนสวยนะครับวันนี้มาถ่ายกล้องให้นะมาเช็คดวงแล้วถือโอกาสถ่ายทำรายการให้อัดคลิปให้อาจารย์ด้วยนะครับผมนะ น้องอิฟนี่ก็เป็นลูกศิษย์กันมานานนะครับผมนะคนที่พาน้องอิฟมาก็คือ น้องนุชวิลาวันนะครับผมนะวินุชวิลาวันอาสยามแต่ตอนนี้นุชวิลาวัน
ติดงาน
ไม่มา งานยุ่งนะครับผมตอนนี้น้องอิฟมาครับมาถ่ายทำวิดีโอให้นะครับ
ใช่
ดวงของคุณทั้ง7วันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะผมวันนี้เราก็จะได้รู้กันนะครับขอบคุณผู้ที่เข้าไปกด Subscribe ให้ผมนะครับตั้งแต่วันไหนครับนะตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับทุกคลิปนะผมนะแล้วก็ผู้ที่นะครับผมนะแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับเอาล่ะครับนะครับข่าวที่ผ่านมาเราจะเห็นข่าวในหลายข่าว ผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะเห็นกันในโซเชียลอยู่แล้วผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเราก็คือหน้าที่ของผมคือการดูดวงนะครับขออนุญาตนะครับผมนะตรงช่วงนี้ก็นะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับวันนี้วันที่อะไหรเอ่ยวันที่19แล้ว19 20 21 22 23 24 25นะครับนะวันนี้วันที่19แล้วนะผมใกล้ปีใหม่แล้วทุกคนก็เตรียมตัวกลับบ้านกันนะครับผมนะ ก่อนจะกลับบ้านในช่วงก่อนปีใหม่เราจะทำยังไงดีจะวางแผนอย่างไรกับชีวิตตัวเองดีนะครับผมนะฮะ นะก็ท่านใดครับผม เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางอย่างสวัสดิภาพนะครับผมนะยังแต่ยังไม่ถึงนะครับ <laughs> นะแล้วก็ทางวัดศรีบุญเรืองนะครับฝากประชาสัมพันธ์มานะครับว่าท่านใดครับผมนะไม่มีภารกิจไปไหนที่วัดศรีบุญเรืองมีการสวดมนต์ข้ามปีนะครับมีการแก้เคล็ดปีชงนะครับมีในเรื่องของนะฮะแก้เคล็ดปีชงมีรับส่งราหูนะผมนะรับส่งพระราหูนะส่งพระราหูนะครับพิธีส่งพระราหูใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับท่านใดที่อยากจะอยู่ใกล้เคียงนะผมนะไม่ว่าจะไปไหนครับผมก็มาทางวัดศรีบุญเรืองนะครับผมนะ ท่านทางวัดศรีบุญเรืองก็ นะ ช่วงนี้นะครับผมแล้วก็มีหลายหน่วยงานนะผมที่เขาจะเข้ามานะครับในร่วมการสวดมนต์ข้ามปีนะครับเอาละ นะทุกคนนะเตรียมพร้อมกันแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เห็นคอมเมนต์มาว่าอาจารย์พูดยาวจังเลยนะครับผมนะเอานี้จะไม่พูดยาวแล้วนะครับเราไปดูดวงคุณทั้ง7วันนะครับดวงคุณทั้ง7วันจะดีร้ายประการใดตอนนี้ก็กันแบบสดๆกันเลยนะครับผมนะแบบสดๆกันเลยดูดวงกันแบบว่าถ่ายทำกันแบบสดๆกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละเราไปดูดวงชะตาของผู้ที่เกิดดวงชะตาคุณทั้ง7วันช่วงวันที่19ถึงวันที่25จะดีหรือไม่ดีนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปเริ่มกันวันอาทิตย์กันก่อนกันเลยครับผมนะ สับกันเลยอย่างนี้เลยนะครับ ครับ 4นะครับโอเค นะครับเราไปดูกันว่าผู้ที่เกิดทั้ง ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมในดวงคุณทั้ง7วันนี้นะครับ เราไปเริ่มวันอาทิตย์ก็คือ1คุณหยิบได้ไพ่ตำแหน่งแรกคือไพ่ราชาดาบ ราชาดาบเป็นคนวันอาทิตย์ครับผมเป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะผมช่วงนี้นะผมอุปนิสัยเป็นคนค่อนข้างไม่ยอมคนนะครับในช่วงนี้นะคุณนะฮะ การงานครับนะผมนะการงานของคุณช่วงนี้ยังมีความเครียดอยู่นะครับผมนะถ้าคุณเป็นผู้ชายระวังจะมีเรื่องขัดแย้งกับผู้หญิงนะครับผมช่วงนี้เป็นรูปผู้หญิงนะครับผมนะโดนมัดเลยนะครับนะแต่ผู้หญิงคนนี้ก็คือดวงตาจะเป็นผู้หญิงที่มีความทุกข์ทางใจนะคุณนะ ความรักครับผมช่วงนี้ดวงของคุณไพ่หนึ่งดาบช่วงนี้คุณเป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเองอยู่นะครับผมช่วงนี้ยังไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าจีบใครนะครับต้องรอเขามาจีบครับผมนะอาจารย์คิดว่าชาติหน้าบ่ายๆนะครับผมนะยิงนะทุกมัวจะยิงในศักดิ์ศรีของตัวเองอยู่นะครับผมนะ ครับความรักสรุปเลยว่าดวงของคุณก็คือ4เหรียญคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยดวงชะตาก็บอกให้ฟังเลยว่าการเงินของคุณช่วงนี้ถือว่าดีมากนะครับผมนะกอดเงินเอาไว้เลยนะคุณนะ ก็คือช่วงนี้ดวงตาเด่นในเรื่องของการเงินครับผมผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แล้วก็เป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีตัวเอง ถ้าจะทำงานสอบราชการจะประสบผลสำเร็จนะครับถ้ามีคดีความนะครับผมนะจะมีการล็อบบี้กันและคุณอาจจะต้องแพ้คดีในที่สุดนะครับผมนะนี่คือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับต่อไปนะครับผมนะเราไปดูผู้ที่เกิดวันจันทร์กันเลยทีเดียวนะครับนะ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ รู้สึกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดนคอมเมนต์อาจารย์พูดยาวจังนะครับนะ หนึ่ง สอง สามนะ เราเรียกไพ่แบบเนี่ยสุ่มเลยนะครับปุ๊บ ครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับน้อง อะไรนะลูกเนี่ย
ชะเอม
น้องชะเอมนะครับนะ มาเยี่ยมเยียนอาจารย์นะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับรีบไพ่ใบแรกคือ The Sun ไม่ใช่ The Sun ผมพูดผิดกับ9เหรียญครับผมเห็นสีเหลืองๆนะครับ9เหรียญขึ้นมาครับผมถ้าเป็นผู้หญิงช่วงนี้การเงินของคุณอุปนิสัยใจคอของคุณช่วงนี้คุณกำลังจะคิดของใช้ของแบรนด์เนมนะคุณนะต้องใช้ของแบรนด์เนมนะวันช่วงนี้ของ no name ไม่ค่อยอยากใช้แล้วครับผมในช่วงนี้9เหรียญขึ้นมาเป็นคนที่ดวงชะตาการเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นนะครับผมช่วงนี้คนที่เกิดวันจันทร์นี้ถ้าทำธุรกิจถือว่าก้าวหน้าสมมติว่าคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้ดวงชีวิตของคุณนั้นดวงเด่นในเรื่องเงิน เรื่องของครับผมการงานช่วงนี้บางทีคุณก็อยากจะเปลี่ยนงานครับผมช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับผมนะท้อแท้ใจกับงานอยากจะเปลี่ยนงานนะครับผมช่วงนี้นะครับผมนะ พูดได้เลยว่าครับผมนะอยากจะเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะผมนะความรักครับผมนะผู้ที่เกิดวันจันทร์ถ้าทำงานถ้าดวงตาคุณจะไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนคุณเท่าไหร่นักช่วงนี้ความรักค่อนข้างจะจืดชืดสักนิดหนึ่งนะครับผมนะช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ สรุปเลยว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับผมดวงชะตาของคุณนั้น ถ้าหากว่าครับผมนะช่วงปีนี้ถึงปีหน้าครับผมนะถ้าจะมีแฟนอยู่ครับผมนะอาจจะได้รับของขวัญจากแฟน เช่น ได้รับแหวนมั่นจากแฟนก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับผมความรักก็ถือว่าถึงแม้จะได้รับแหวนมั่นนะครับผมนะจากแฟนแล้วนี่ก็จริงครับผมนะแต่เราไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะครับช่วงนี้คุณจะหาเวลาไปดินเนอร์กันบ้างนะครับผมนะหาเวลาไปเดินห้างกันบ้างครับผมนะช่วงนี้ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็พากันมานะทำบุญที่วัดนะครับผมมีไพ่หรือมีไพ่เทพถือไม้เท้านะในสองถ้วยตอนนี้เทพถือไม้เท้าเป็นสักขีพยานอยู่นะครับ อันนี้คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับผมนะฮะต่อไปเราไปดูผู้ที่เกิดวันอังคารกันเลยทีเดียวนะครับ <coughs> สับไพ่นะครับนะโอเคนะครับ วันนี้ก็ถ่ายทำง่ายๆขอบคุณน้องอิฟนะครับวันนี้มาถ่ายทำให้นะครับ นะครับ <coughs> นะ โอเค มาดูผู้ที่เกิดวันอังคารกันบ้างนะครับวันอังคารที่ฉันเป็นอย่างไรกันบ้างคะอาจารย์นะผมนะ วันอังคารนะครับ ใบแรกก็คือไพ่หนึ่งเหรียญแน่นอนครับผมคนที่เกิดวันอังคารช่วงนี้คุณกำลังจะมีโชคลาภเข้ามาไพ่หนึ่งเหรียญหมายถึงการถูกลอตเตอรี่หมายถึงได้เงินแบบฟลุกๆเข้ามานะครับผมนะหรือไม่ฉะนั้นก็ได้รับของขวัญจากคนที่เรารักนะครับผมที่เกิดวันอังคารนี้นะครับ ข้อต่อไปการงานครับคุณหยิบไปไพ่สองไม้เท้า ใบนี้ถูกบอกได้เลยว่าการงานคุณช่วงนี้ถ้าทำงานกับคนต่างชาติทำงานด้าน Import Export อยู่ถือว่าช่วงนี้คุณกำลังจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานจะมีคนช่วยเหลือคุณนะครับถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนงานใหม่คุณจะมีช้อยให้เลือกอยู่2ที่เลยทีเดียวเพราะ2ไม้เท้าขึ้นมานะครับ <coughs> ข้อต่อไปครับผมนะแจ็คดาบขึ้นมาแจ็คดาบครับผมถ้าเป็นเรื่องของความรักก็บอกให้คุณฟังได้เลยว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงนี้ ครับผมถ้ารักใครชอบใครครับผมวันอังคารช่วงนี้นะครับผมรักใครชอบใครอย่าเพิ่งไว้ใจครับผมนะให้ระวังจะถูกปล้ำได้ง่ายๆนะครับผมนี่คือไพ่แจ็คดาบขึ้นมานะคุณนะเป็นผู้ชายเห็นแก่ตัว
อังคาร
สรุปนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารนี้คุณมีไพ่ใบไหนฮะหยิบไปไพ่ครับผมแจ็คถือเงินคุณจะมีการเงินที่ดีเข้ามาการเงินของคุณจะประสบผลสำเร็จนะครับผมช่วงนี้นะครับนะฮะโอเคนะครับการเงินถือว่าจะมีเงินหมุนจะกู้เงินแบงก์กู้เงินธนาคาร จะกู้เงินซื้อบ้านซื้ออะไรก็ตามแต่ช่วงนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จดีมากนะครับผมนะ ต่อไปเราไปดูผู้ที่เกิดวันพุธกันเลยทีเดียวว่าคนที่เกิดวันพุธจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เราก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับเราถ่ายกันแบบง่ายๆครับตอนนี้มีรถมาเจิมด้วยนะครับผมนี้นะครับผมนะ โอเค 1 2 3 4ผู้ที่เกิดวันพุธครับผมช่วงนี้คุณยิบให้ตึกพัง ตึกพังขึ้นมาใบนี้ก็ต้องบอกให้ฟังว่าจะมีธุรกิจขึ้นมาทานโทษครับผมตึกพัง ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพ นะผมช่วงนี้ก็ให้ระวังครับผมให้ระวังจะตกจากที่สูงได้นะครับผมนะอุปนิสัยของผู้ที่เกิดวันพุธครับผมเป็นพุธเป็นคนปากหวานแต่ได้ไพ่อังคารขึ้นมาครับผมช่วงนี้เป็นคนพูดจาบางทีบางครั้งครับผมนะพูดดีๆคนมันก็เชื่อฟังคุณหรอกครับผมนะฮะถ้าพูดโกหกไปบ้างคุณเชื่อคนจะเชื่อคุณครับผมนะช่วงนี้เหมาะในงานด้านของการครับผมนะทำงานด้านอุปกรณ์ก่อสร้างวัสดุก่อสร้างช่วงนี้นะครับผมดีมาก นะครับผมนะเดี๋ยวจะบูภาพรวมให้ฟังก่อนนะครับ การเงินครับผมช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันพุธก็คือการเงินคุณกระแสการเงินกำลังจะผ่านเข้ามานะครับผมนะถ้าคุณเป็นเซลล์อยู่ครับผมคุณจะทำเป็น top sales เป็น top sales ได้นะครับช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ ต่อไปนะครับผมนะ มีไพ่ราชินีดาบราชินีดาบเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเก็บกดในชีวิตนะครับผมช่วงนี้อาจจะครึ่งผิดหวังมาก็ได้นะครับผมช่วงนี้และคุณกำลังผิดหวังมาคุณกำลังจะมีความลับบทเรียนของชีวิตนะผมช่วงนี้นะครับ สรุปเลยว่าผู้ที่เกิดวันพุธก็คือไพ่ควีนถ้วยก็คือดวงตาหาเวลาว่างครับผมช่วงนี้นะผมจัดระเบียบบ้านครับผมนะจัดบ้านใหม่นะครับผมนะทำบ้านจัดบ้านใหม่แต่งห้องใหม่นะผมช่วงนี้ถือว่าดีมากทีเดียวนะครับผมนะจะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะครับผมนะให้ไหว้แม่กวนอิมด้วยนะครับผู้ที่เกิดวันพุธนี้เพราะไพ่ Queen of Cup ขึ้นมาด้วยนะครับด้านของความรักครับผมนะช่วงนี้ถ้าทะเลาะกับแฟนให้ระวังการเลิกลาด้วยนะครับผมนะการงานของการเงินไม่มีปัญหาแต่ให้ระวังเรื่องของความรักกับสุขภาพนะครับผมผู้ที่เกิดวันพุธนี้นะครับ ต่อไปเราไปอย่างกันรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับเราไปดูผู้ที่เกิดวันพฤหัสกันเลยนะครับ อาจารย์ครับทำไมสายตาอาจารย์ลอกแลกลอกแลกจังเลยอาจารย์เป็นคนมองไม่เห็นพิการทางสายตานะครับบางทีการมองกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับผมนะก็ต้องอาศัยคนปกติช่วยนะผมนะ ตรงนี้ให้นะครับโอเค วันนี้ก็ถ่ายกันมาสดๆก็มีรถเข้ามาแบบผ่านมาเลยนะครับทีนี้จะได้รู้กันว่าเอ๊ะเนี่ยมาถ่ายทำกันยังไงนะครับ นะ 1 2 3นะฮะ นะ4โอเคเราไปดูผู้ที่เกิดวันพฤหัสกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสผู้หญิงเก่งนะครับแน่นอนครับผมเป็นผู้หญิงที่มาดมั่นลุยงานนะครับผมช่วงนี้นะครับผมนะคุณเป็นคนค่อนข้างไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับผมช่วงนี้น้องเชเอ็มเกิดวันอะไรลูก
วันอังคาร
โอ้โหนะครับนะมันผ่านไปแล้วนะครับ นะน้องกิฟเกิดวันอะไรลูก
พฤหัส
พฤหัสโอเคเนี่ยผู้หญิงเก่งเห็นไหมพฤหัสช่วงนี้ผู้หญิงเก่งแล้วก็แกร่งทำงานตำแหน่งงานก็คือลุยงานไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาในช่วงนี้นะครับผมนะดวงชะตาเป็นผู้หญิงที่ ถ้าจะมีความรักครับผมช่วงนี้คนนั้นต้องเก่งกว่าเราเยอะๆหนูถึงจะเอาถ้าโง่กว่าเราก็ไม่เอาเด็ดขาดเลยว่างั้นเถอะครับผมนะเป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเองว่างั้นนะฮะ การงานครับเป็นรูปไม้เท้า6อันวิ่งเข้าหาเราคนเดียวนะผมนะเราสามารถทำงานได้งานสอบแข่งขันอะไรก็ทำผ่านครับผมเจ้านายจะมองเห็นความสำคัญของเราแต่เราทำงานหนักอยู่คนเดียวเข้าใจไหมครับผมนะ ข้อต่อไปครับ ดวงชะตาของคุณครับผมผู้ที่เกิดวันพฤหัสผู้นี้จะเป็นคนค่อนข้างมี sixth sense ชอบในเรื่องของการ sixth sense ชอบเรื่องของไสยศาสตร์หรือเรื่องโหราศาสตร์นะครับช่วงนี้นะครับนะในเรื่องของครับผมนะชอบในเรื่องของเขาเรียกว่าเกี่ยวกับพวกยานวิเศษนะครับผมช่วงนี้ ถ้าเป็นเรื่องของการความรักก็คือช่วงนี้ถ้ามีแฟนอยู่ก็คือเตรียมตัวอยากจะเลิกนะครับช่วงนี้นะครับนะ สุขภาพนะครับท้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ข้อต่อไปครับผมสรุปเลยว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสนี้เป็นไพ่หนึ่งดาบคุณเป็นคนไม่ไว้ใจใครนะครับช่วงนี้นอกจากตัวของตัวเองนะคุณนะช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสสรุปการงานดีมากครับผมผู้ที่เกิดวันพฤหัสส่วนเรื่องของความรักก็พักไว้ก่อนช่วงนี้สัปดาห์นี้นะครับนะ เราไปดูกันเลยผู้ที่เกิดวันศุกร์นะผมนะครับ จะเป็นไงบ้างผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ3โอเค4อาจารย์ยังขาดตอนต้องพูดไปด้วยนะคะอาจารย์ตอนเรียกไพ่ค่ะขอบคุณครับนะฮะ โอเค วันศุกร์เป็นอย่างไรกันบ้างครับนะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับแน่นอนครับผมคนที่เกิดวันศุกร์ผู้หญิงครับผมเป็นดวงตาเป็นดวงดาวประจำวันเลยครับได้ไพ่ นะครับใบนี้คือไพ่ High Priestess นะครับ High Priestess ขึ้นมาเป็นไพ่ที่คุณไพ่ High Priestess นี้เป็นไพ่ที่ความหมายกว้างนะครับเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง Queen of Art นะเป็นผู้หญิงนะครับผมนะ Queen of Art เป็นผู้หญิงที่ทำได้ครับผมเป็นคนค่อนข้างครับผมมีเรื่องของอารมณ์ศิลปะนะครับผมนะรักความสวยความงามผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ต้องเข้าร้านเสริมสวยธุรกิจสปาธุรกิจเสริมสวย ธุรกิจเรื่องหรืออีกในหนึ่งก็คือดารานักแสดงผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ถือว่าดีมากนะครับผมนะช่วงนี้กันจะมีงานเข้ามานะครับในช่วงนี้นะครับนะ การงานครับผมนะได้ไพ่ judgment แน่นอนครับผมได้งานเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะครับผมนะผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยควรจะหาเวลาว่างนะครับผมนะไปไหว้พระพิฆเนศนะครับผมนะไปไหว้พระแม่กวนอิมจะส่งเสริมดวงชะตาไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวการงานคุณกำลังเมนเข้ามาครับในช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับและ ข้อต่อไปความรักครับความรักก็ยังอยู่กับคนเก่าๆอยู่นะครับผมนะคนที่เกิดวันศุกร์แน่นอนครับผมเมื่อ High Priestess เป็นไพ่ที่สวยแล้วนะครับผมนะดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ก็ไม่ชอบผู้ชายเด็กไม่ใช่ไม่ชอบผู้ชายแก่ชอบผู้ชายอายุ รุ่นราวคราวเดียวคือหรืออ่อนกว่าหรือไม่ฉะนั้นก็คือหน้าตาอ่อนๆหน่อยนะครับผมที่จีบวันศุกร์นะครับใครก็ตามที่จะไปจีบคนวันศุกร์นี้ต้องทำตัวให้ innocent ไว้ก่อนนะครับนะตรงนี้นะครับ สรุปเลยว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์นี้มีไพ่ Death นะครับ Death ขึ้นมาถ้ารวมกับไพ่ Judgment นะผมนะรวมกับไพ่ High Priestess ขึ้นมาก็แปลว่าดวงตาเป็นคนค่อนข้างสนใจในเรื่องของศาสตร์ในเรื่องของหมอดูในเรื่องของพลังจิตในเรื่องของเกี่ยวกับศาสตร์ที่ลี้ลับนะครับผมช่วงนี้นะครับเป็นเกี่ยวข้องกับศาสตร์ลี้ลับเนี่ยเข้ามาติดตามอาจารย์โต้ยนะครับก็จะได้ความรู้นะไปได้เข้าไปกด Subscribe ด้วยหรือจะมาเช็คดวงอาจารย์ที่วัดศรีบุญเรืองก็ได้ครับผมที่เกิดวันศุกร์นี้นะครับโอเคนะครับผมนะต่อไปเราไปดูผู้ที่เกิดวันเสาร์กันเลยทีเดียวนะครับนะ วันเสาร์เป็นอย่างไรกันบ้างคะนะผมนะ นะ 1 2 3 4นะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับนะ ก็เพื่อดูแล้วเนี่ยขอความกรุณาแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะได้ ให้เพื่อนๆเปิดโอกาสให้เพื่อนๆบางทีคนก็ยังไม่มีโอกาสที่จะมาดูดวงนะครับผมก็ได้มาดูดวงกันด้วยนะครับผมนะบางทีก็ไม่มีบางคนคนเราในตกงานครับผมไม่มีเงินจะทำยังไงดีจะได้เช็คดวงนะผมนะก็เช็คดวงติดตามอาจารย์ทาง YouTube ได้นะครับโอเคนะครับ นะมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ใบไหนนะครับ หยิบไปไพ่ตำแหน่งแรกก็คือราชาถ้วยขึ้นมานะครับผมนะวันเสาร์ได้ไพ่ราชาถ้วยเป็นคนค่อนข้างเข้าใจปัญหาผู้อื่น แต่ไม่ค่อยเข้าใจปัญหาของตัวเองเลยนะครับผมผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับผมนะครับถ้าเป็นผู้ชายนะครับผมเป็นคนค่อนข้างไม่ค่อยเป็นคนค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ใจดีแต่ไม่กล้าตัดสินใจนะครับผมนะ เราไปดูครับผมนะเรื่องของครับผมการงานครับผมช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องงานอยู่บ้างให้ระวังจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ หรือให้ระวังจะมีปัญหากับผู้ที่มีอำนาจที่เหนือกว่าเรานะคนช่วงนี้ นะผมช่วงนี้การงานคุณจะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับผมช่วงนี้อยากจะออกจากงานให้อดทนเอาไว้นะครับผมนะช่วงนี้งานหายาก แน่นอนครับความรัก Lover นะครับช่วงนี้คนที่เกิดวันเสาร์นี้ ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ต้องทายได้เลยว่าช่วงนี้คุณยังไม่จริงจังกับใครนะครับผมชอบคบคนในหลายคนนะครับในคราวเดียวกันนะผมนะคบเล่นๆไม่จริงจังนะครับผมนะช่วงนี้ถ้าเป็นทำเรื่องของการงานทำงานด้านบันเทิงได้ครับผมช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับคนที่ทำงานบันเทิงจะประสบผลสำเร็จนะครับผู้ที่ทำงานด้านของนะผมนะความสวยความงามนะครับผมตกแต่งภายในก็ถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับผู้ที่วันเสาร์นี้นะครับเอาเป็นว่าความรักคุณยังไม่จริงจังกับใครนะครับ สรุปได้เลยว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์สุขภาพครับผมนะในช่วงนี้จะเป็นคนค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกนะผมนะถ้าเป็นอีกภายในก็คือดวงตาให้ระวังจะหายใจนะผมนะดวงตาจะเป็นคนค่อนข้างแน่นหน้าอกนะผมนะจะมีปัญหาทางเดินหายใจนะครับผมผู้ที่เกิดวันเสาร์นี้นะครับก็ข้อควรระวังครับผมผู้ที่เกิดวันเสาร์ก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของถ้ามีแฟนอยู่ให้ระมัดระวังจะมีครับผมนะดวงตาเราจะมี มือที่3เข้ามานะครับผมนะแล้วก็ สุขภาพด้วยเรื่องงานด้วยนะครับผมนะ นี่คือดวงชะตาของคุณทั้ง7วันนี้นะครับผมนะท่านใดอยากจะดูดวงกับผมตรวจดวงกับผมนะครับอาจารย์โต้ยนะครับผมนะเรียนเชิญได้ที่วัดศรีบุญเรืองรามคำแหง107นะครับผมนะหรือนะครับผมนะหรือนะผมติดต่อผมทาง Facebook นะผมนะหรือทางเบอร์โทรศัพท์ครับผมนะ ผมจะทิ้งไว้ในลิงก์ข้างล่างนี้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ สัปดาห์หน้านี้วันที่ 19-25 นี้ขอทุกท่าน ดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะครับวันนี้ผมอาจารย์โต้ยหมอดูนักบุญขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอขอบคุณน้องอีฟลืมไปนะครับผมนะขอขอบคุณน้องอีฟนะครับผมขอบคุณน้องชะเอมนะครับผมนี้เป็นตากล้องให้วันนี้ครับผมสวัสดีครับ